อย่างที่บอกนะครับว่าในโลกของเราเนี่ยเรื่องความสวยความงามมีมาตั้งแต่อดีตกาลนู่นเลยก็ว่าได้นะฮะหากพูดถึงเรื่องของความสวยความงามแล้วก็ในบางครั้งในอดีตนั้นเป็นอะไรที่แบบดีงามคือทำแล้วคือดีคือดู perfect แต่ว่าในมุมมองปัจจุบันนั้นกลับเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันแปลกมากเลยว่ะแล้วแบบตอนนั้นน่ะเขาทำไปทำไมวะใครคือคนคิดเพราะมันดูแปลกประหลาดและพิสดารเป็นอย่างมากและเรื่องราววันนี้ฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความแปลกพิสดารความแหวกแนวของเทรนในอดีตที่แบบบอกเลยว่าอย่างวะทำไปเพื่อว่าแต่เรื่องราวนี้ฮะจะมีอะไรบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันด้วยแล้วกันนะครับ 1. ทรงคิ้วย้อนกลับไปในปีคริสต์ศักราช700ถึง900นะฮะจะมีการแบบตัดแต่งตัดองค์ทรงเครื่องเรื่องของคิ้วกันอย่างมากคิ้วเนี่ยมีหลายสไตล์มากๆเลยก็ว่าได้นะครับคิ้วโก่งคิ้วหนาหนามากนึกว่าขนมโตเกียวนะครับคิ้วแบบสะพานคิ้วแบบปลิงแล้วคิ้วแต่ละทรงนะฮะก็จะแบบมีชื่อเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเช่นคิ้วชื่อว่ายามราตรีหรือแบบโบลิบอลซึ่งก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเขาบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าฮิตและฮอตมากไอ้สองทรงที่ว่านี้เนี่ยคือทำแล้วดูดีดูมีสง่าราศีสวยซึ่งคิ้วเนี่ยนะครับก็จะแบบมีทั้งแบบคว่ำหงายแหลมหนาหนาตึบๆหรือแบบสั้นแบบจุดๆเลยซึ่งแน่นอนว่าหากเราเอาทรงนี้มาตัดในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าดูฮาเห็นแล้วตลกอาจจะถูกบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงคือในอดีตคือมันเจอและมันดีมากเลยแหละบอกตรง 2 ฮะสักที่บริเวณรอบปากในช่วงประมาณปี 1294 นะครับมีการสักปากในหมู่ของผู้หญิงส่วนใหญ่พบเจอที่ประเทศญี่ปุ่นฮะเขาบอกว่าไอ้การสักปากเนี่ยนะฮะจะสักที่บริเวณรอบๆริมฝีปากมีความเชื่อกันว่าบางคนคือเกิดมาแบบอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยคือแบบยังหาแฟนไม่ได้สักทีเลยคือแบบขึ้นคานแล้วจนกระทั่งคานทองแล้วก็ยังหาแฟนไม่ได้ก็เลยจำเป็นจะต้องมีการสักเพื่อให้แบบเวลาไปไหนมาไหนอ่ะผู้ชายรอบข้างจะได้แบบหันมามองหันมาสนใจอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเนี่ยนะฮะจะเป็นจุดล่อตาล่อใจเอาง่ายๆเอาไว้อ่อยผู้ชายนั่นแหละแล้วพวกเขามีความเชื่อว่าหากทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยหาแฟนได้ง่ายขึ้นแต่งงานได้เร็วขึ้นมีครอบครัวเร็วขึ้นจากที่ตอนแรกคือแบบเงียบเหงาหงอยมากหากทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้นเหมือนแก้เคล็ดอะไรประมาณนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับได้มีการออกมาสั่งห้ามบอกว่าอย่าสักเลยความรักเนี่ยมันต้องมาจากข้างในเรื่องของจิตใจต้องมาก่อนถ้าจะสักแก้เคล็ดเนี่ยไม่แนะนำช่วงภายหลังนะครับก็มีการถูกเปลี่ยนเทรนไปเลยโดยปริยายจากคนที่มีความเชื่อว่าสักแล้วจะมีแฟนหรือว่าหาสามีได้ง่ายเนี่ยก็แบบเลิกสักแล้วก็หันไปทำดีมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันนี้ก็เลยไม่ค่อยเห็นนั่นเองฮะ 3. ยืดกะโหลกย้อนกลับไปในอดีตนะครับแถวประเทศฝั่งยุโรปเขามีความเชื่อว่าเกิดมาเนี่ยจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้กะโหลกของตัวเองครับมีความยืดหรือว่ายาวออกไปนิดนึงหรือบางคนคือออกไปยาวมากที่ทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่าเป็นความสวยงามอย่างหนึ่งของเผ่าพันธุ์ตัวเองแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็น signature ของเผ่าพันธุ์ตัวเองเป็นอย่างมากเอาง่ายๆไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าใครแบบหัวยืดๆยาวๆเนี่ยจะทำให้รู้กันว่าเป็นคนที่ไหนเป็นคนเผ่าไหนพันธุ์อะไรอะไรประมาณนี้แล้วก็หลายคนที่อยากจะทำแบบนี้เนี่ยนะฮะเกิดมาปุ๊บเนี่ยพ่อกับแม่จะต้องเอาผ้าฮะมาพันที่บริเวณศีรษะหรือว่าบริเวณหัว มัดตลอดเวลาเพื่อให้หัวนั้นนะครับมันเกิดความยืดหรือว่าเปลี่ยนทรงจากเดิมที่มันเป็นให้มันยาวกว่าเดิม และเขาเชื่อว่าทำแบบนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่สวยและดีต่อใจมาก ก็อย่างว่าเนาะในอดีตนั้นเขาจะมองอะไรแปลกๆดังนั้นครับแปลกสมัยเราแต่ว่าสวยสมัยเขาแล้วมันก็ดีสำหรับเขามากด้วยเหมือนกัน สมัยนี้ก็ไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะฮะ4ฮะแฟชั่นไร้ผมไร้ขนท่านผู้ชมครับเมื่อประมาณศตวรรษที่ 13เนี่ยนะครับแถบยุโรปเลยจ้าสมัยนั้นเนี่ยมันมีหลายคนจำนวนมากที่เป็นชนชั้นสูงหรือว่าเป็นผู้ที่มีฐานะนะครับที่เขาเนี่ยมีอาการป่วยเกี่ยวกับโรคของกระดูกหรือว่าโรคต่างๆที่ทำให้ผมเนี่ยต้องโกนหมดหัวหรือว่าแบบต้องถอนผมบางส่วนออกจากหัวไปเลยนะครับเอาง่ายๆเป็นโรคที่ทำให้ตัวเองหัวล้านหัวโล้นซึ่งแน่นอนครับว่าการเป็นโรคเนี่ยหลายคนก็ไม่ได้อยากเป็นอยู่แล้วเพราะว่าต้องเสียผมเสียที่ปกคลุมบนหัวไปเชื่อไหมครับว่าสมัยนั้นเนี่ยมีหลายคนจำนวนมากที่แบบว่าเห็นแบบนั้นปุ๊บรู้สึกแบบเฮ้ยมันเจ๋งว่ะเฮ้ยมันสวยว่ะเฮ้ยมันดีว่ะคุณผู้ชมครับมันเกิดพฤติกรรมเลียนแบบเกิดขึ้นบางคนน่ะไม่ได้แบบเป็นโรคอะไรเลยแต่ว่าไปโกนผมออกทำตัวเองให้หัวโล้นแล้วก็หาหมวกมาใส่โดยบอกว่านี่แหละความสวยของฉันจากนั้นครับมันกลายเป็นแฟชั่นแบบ around the world เลยก็คือดังไปทั่วโลกจากนั้นก็มีคนจำนวนมากมายที่ตัดสินใจโกนผมตัวเองทิ้งและอ้างว่ามันคือความสวยอีกรูปแบบหนึ่งดังนั้นครับมันจะไม่แปลกใจว่าทำไมบางครั้งเราจึงเห็นผู้หญิงแบบตัดผมออกจนกระทั่งตัวเองเนี่ยหัวล้านเลยนะครับและเขาเชื่อว่าคือความสวยที่สำคัญนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องแครอทแล้วก็หัวไชเท้าแต่ประการใดนะครับ5ฮะแฟชั่นเล็บยาววงเล็บมากมากย้อนกลับไปในปี 1912 ที่ประเทศจีนครับราชวงศ์ทั้งหลายจะมีการไว้เล็บตัวเองแบบยาวมากยาวเฟื้อยเป็นแคบหมูเลยครับคือยาวแบบนะไม่ยอมตัดออกเขาเชื่อกันว่าหากมีการไว้เล็บยาวๆเนี่ยยิ่งยาวเท่าไหร่แปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบมีเงินมีทองมีศักดิ์ศรีมากเท่านั้นเว้ยแล้วก็เป็น signature ที่จะบอกว่าเป็นคนที่ไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆเงินก็เข้ามาแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความมั่นคงเอาง่ายๆคือมันเป็นง่อยอยู่บ้านก็ได้ตังค์อ่ะก็เรื่องเล็บยาวนะก็มีหลายคนเชื่อว่าถ้าหากไว้เล็บยาวๆแล้วเนี่ยจะทำให้แบบเทพเจ้าเทวดาเนี่ยสนใจเขามากขึ้นทำให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตที่แบบดีขึ้นกว่าเดิมทำให้หลายคนครับเกิดความคิดว่าถ้าอยากให้แบบชีวิตดีกว่าเดิมนั้นจะต้องนำเพชรนำพลอยเครื่องประดับเอามาติดบริเวณเล็บเพื่อแบบแสดงถึงว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหรวยดี perfect ประมาณนั้นก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้นะครับยังมีอยู่หรือเปล่าแต่คาดกันว่าไม่น่ามีแล้วนะฮะ6ฮะการสักที่บริเวณใต้ริมฝีปากเมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่องของรอบริมฝีปากที่เอาไว้อ่อยเหยื่อใช่ไหมทีนี้ครับมันจะมีชนเผ่าอีกชนเผ่าหนึ่งชื่อว่าเมาลินะฮะชนเผ่ามาลิเนี่ยเขาจะมีความเชื่อในเรื่องของความสวยความงามเกี่ยวกับเรื่องของการสักฮะในอดีตนั้นน่ะชนเผ่าเมาลิครับเขาจะมีการให้ผู้ชายเนี่ยไปสักเต็มตัวเลยครับเขาบอกว่ามันคือศิลปะอย่างหนึ่งที่มันคือความสวยงามแล้วก็เป็น signature ของการติดต่อสื่อสารกับเทพเจ้าโดยเฉพาะ god อะไรอย่างเงี้ยมันจะดีต่อใจมากส่วนผู้หญิงครับถ้ามีการสักเนี่ยจะต้องทำการสักที่บริเวณใต้ริมฝีปากอย่างแรกเพื่อเป็นการบอกว่าเนี่ยฉันเป็นคนที่แซ่บเป็นคนที่พร้อมที่จะมีลูกมีสามีมีครอบครัวแล้วถ้าสักน้อยๆที่บริเวณใต้คางคือยังโสดนะครับแต่ถ้าสักทั้งตัวสักเต็มตัวเนี่ยแสดงว่ามีสามีมีลูกมีทุกอย่างหมดแล้วไม่ควรจะไปยุ่งกับเขา เอาง่ายๆบอกให้โลกรู้ว่าฉันมีครอบครัวแล้วประมาณนั้นฮะ7ฮะสักตามโหราศาสตร์ท่านผู้ชมครับในอดีตนั้นมีความเชื่อกันว่าชีวิตเนี่ยมันจะก้าวต่อไปข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อแบบชีวิตต้องแก้เคล็ดแก้อะไรก่อนหรือว่าบางครั้งเนี่ยบางคนทำอะไรมาก็ตามครับชีวิตนี้แบบไม่ดีเลยแบบลงเหวอะไรก็ดาวคือดิ่งหมดเขาเลยมีความเชื่อว่าเอ้ยบางทีอาจจะมีแบบอะไรมาก่อกวนเรื่องของจิตใจหรือเปล่าก็เลยมีคนออกความคิดครับว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปสักแก้เคล็ดกันโดยการเอาเรื่องราวของโหราศาสตร์ทั้งหลายครับมาสักที่บริเวณตัวเพื่อเป็นการต่อต้านเพื่อเป็นการป้องกันสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตป้องกันสิ่งลี้ลับที่จะเข้าถึงตัวเราอะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่ครับมักจะสักที่บริเวณด้านหลังแล้วก็บริเวณแขนหลังแขนอะไรอย่างนี้ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรมากมายในบ้านเรานะครับเพราะบ้านเราเองก็มีพวกเสือ11ตัวช้างซ่อนงาอะไรก็ไม่รู้ที่สามารถสักด้านหลังยัน5แถวใช่ไหมฮะหรือว่าอาจจะแบบสักที่บริเวณแขนเพื่อแบบป้องกันสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าอาจจะเพิ่มโชคชะตาเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งที่ติดตัวไปจนตายใช่ไหมครับซึ่งปัจจุบันนี้มันก็ยังคงมีอยู่ซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นเทรนด์ที่ยังสืบต่อและยังถูกถ่ายทอดจากอดีตถึงปัจจุบันอยู่นะฮะแต่กางเกงขายาวช่วงประมาณศตวรรษที่18ผู้ชายส่วนใหญ่ฝั่งยุโรปครับจะมีการนำกางเกงขายาวที่เป็นลายต่างๆฮะมาใส่บริเวณขาของตัวเองวงเล็บนะครับต้องเป็นขายาวเท่านั้นแล้วการใส่นะครับก็มีความแปลกมากเพราะเวลาใส่กางเกงขายาวนะครับจะต้องเป็นกางเกงที่แบบว่าใส่แล้วค่อนข้างจะรัดฟิตพอสมควรแล้วก็สองข้างเนี่ยข้างซ้ายและข้างขวาสีจะแบบแตกต่างกันเขาบอกว่าเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะความสวยงามความเอาใจใส่ปกปิดเรื่องของความสกปรกบริเวณพวกหน้าแข้งอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบขนหน้าแข้งเยอะเกินดูดกมากเกินไปอะไรเงี้ยก็แบบต้องใส่เพื่อปกคลุมให้มันดูสะอาดสะอ้านจะกลายเป็นคนที่แบบดูดีในพริบตาเอาง่ายๆเป็นกางเกงที่ช่วยแบบเปลี่ยนจากผีเป็นคนอะใส่แล้วคือแบบดูหล่อดูสะอาดดูมีมาดูดีเห็นไหมครับเหมือนผอ.แถวบ้านเห็นไหมฮะเวลาเดินจะแบบเก๊กๆหน่อยเห็นไหมฮะหรือประธานเปิดงานทั้งหลายเห็นไหมครับนัด9โมงมานุ่น10โมงนะครับ นะครับนี่แหละต้องมีมานิดนึงดังนั้นกางเกงเปลี่ยนชีวิตได้นะฮะ9ประกวดชายหล่อเหลาและงามที่สุดในปัตตภีที่ประเทศไนจีเรียท่านผู้ชมครับในอดีตนั้นมีเรื่องราวสุดแปลกแล้วก็แบบสุดติ่งมากจะมีการนำผู้ชายครับมาประกวดแข่งขันบนเวทีโดยมีการแต่งหน้าทำผมเซ็ตองค์ทรงเครื่องให้แบบเรียบร้อยแล้วก็แบบจะคัดผู้ชายที่แบบมีดั้งเยอะๆดั้งโด่งๆหน้าเรียวๆเป็นพิเศษนะครับเอามาแข่งขันกันฟังแล้วมันก็เหมือนจะดีใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นการประกวดผู้ชายแต่ว่ารางวัลที่ได้นั้นมันคือเป็นอะไรที่แบบช็อกโลกแล้วก็โลกแตกมากเพราะหากคนไหนก็ตามที่ประกวดชนะแล้วเนี่ยเขาครับสามารถชี้นิ้วไปที่ผู้หญิงคนไหนก็ได้โดยที่ผู้หญิงคนนั้นครับจะต้องกลายเป็นแฟนเขาหรือว่าเป็นแฟนสาวเขาโดยปริยายไม่มีขัดขืนนะครับจะต้องยอมทันทีเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายคนนั้นเลือกแล้วดังนั้นนะครับหลายคนที่แบบเป็นผู้ชายหล่อๆแต่ว่ายังหาแฟนไม่ได้เนี่ยก็ต้องแบบไปประกวดวิธีนี้เพื่อหาแฟนเขาบ้างนั่นเองหรือว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยนะครับหาแฟนไม่ได้จะต้องไปนั่งประกบข้างเวทีแล้วก็แบบรอให้เขาชี้อย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบมีครอบครัวหรือไม่ก็แบบว่าต้องการมีสามีนั่นเองเรื่องที่10ครับแฟชั่นจมูกบานที่ประเทศอินเดียมั้งท่านผู้ชมครับในอดีตนั้นมีผู้หญิงหลายคนที่แบบว่าเกิดมาสวยมากๆแบบสวยแบบสวยมากๆจนแบบผู้ชายหลายคนหลงไหลทีนี้เนี่ยด้วยความที่แบบว่าสวยเกินไปทำให้ผู้ชายหลายคนครับคิดไม่ดีพยายามที่จะแบบทำไม่ดีไม่ร้ายพยายามก่ออาชญากรรมหรือว่าพยายามก็ไปข่มขืนพวกเธอทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยฉะนั้นครับเธอจึงต้องหาวิธีแปลกๆเพื่อตัวเองครับหลุดพ้นจากความอันตรายพวกนี้เขาฮะคิดวิธีขึ้นมาวิธีหนึ่งนั่นคือทำทุกทางเพื่อให้หน้าตาตัวเองครับขี้เหร่โดยการทำให้ตัวเองครับมีจมูกที่แบบใหญ่กว่าเดิมแล้วก็บานกว่าเดิมเอาง่ายๆคือแบบทำทุกทางเพื่อไม่ให้แบบตัวเองโดนทำไม่ดีไม่ร้ายหรือว่าเป็นการสกัดความสวยโดยปริยายฮะอย่างไรก็ตามครับต้องบอกเลยว่าคนเราเกิดมาสวยทั้งทีนึงอ่ะบางคนก็ต้องแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้แบบตัวเองขี้เหร่เพื่อให้อยู่รอดและปลอดภัยแต่ปัจจุบันนี้ก็คงไม่มีใครที่อยากทำให้ตัวเองขี้เหร่แล้วมั้งเพราะว่าเกิดมาสวยทั้งทีนึงก็คงต้องแบบไปให้สุดอยู่ที่ความแซบนะฮะอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราววันนี้ไม่รู้ว่าแปลกหรือว่าแหวกแนวพอหรือไม่นะครับเอาเป็นว่าก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหมอกด้วยแล้วกันนะครับหากชอบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงครับฝากกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับหากคุณผู้ชมครับมีเรื่องราวอะไรแปลกๆหรือว่ามีแฟชั่นแปลกๆนั้นก็จะมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับผมจะลงไปตอบเมนต์ทุกเมนต์เลยก็ว่าได้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมPjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย